สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องธุรกิจที่เห็นกันบ่อยขึ้นมากจริงๆครับ คือร้านสะดวกซักหรือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยแหละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์ตลาดการประเมินธุรกิจความเห็นจากคนที่ทำจริง
ค่ะ รวมถึงมีแผนธุรกิจตัวอย่างด้วยนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป้าหมายคือมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะทำไมธุรกิจนี้มันบูมนัก แล้วถ้าอยากลองทำบ้าง ต้องดูอะไรเตรียมอะไรบ้าง
น่าสนใจค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับทำไมล่ะครับทำไมร้านสะดวกซักถึงโตเอาขนาดนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
เป็นการเติบโตที่แบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะคะ ถ้าดูตัวเลขเนี่ยจากประมาณ 3,000 ล้านบาทปี 63 เขาคาดการณ์จะไปถึง 10,000 ล้านเลยนะคะในปี 65
โหหมื่นล้าน
ใช่ค่ะ ส่วนจำนวนร้านก็จากพันกว่าร้านกลายเป็น 3,500 แห่งได้ นี่คือตัวเลขคาดการณ์นะคะ
ตัวเลขนี้มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วปัจจัยอะไรครับที่มันขับเคลื่อนให้คนหันมาใช้บริการกันเยอะขนาดนี้
คือหลักๆ เลยมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคนี้มากๆ ค่ะ
ครับ คนเมือง
ใช่ค่ะ คนอยู่คอนโด หอพัก พื้นที่จำกัดใช่ไหมคะ การจะมีเครื่องซักผ้าเองอาจจะไม่สะดวก
อ่าฮะ จริงครับ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือร้านยุคใหม่เนี่ย มันไม่ใช่แค่มีเครื่องให้หยอดเหรียญธรรมดาแล้วนะคะ
ครับ
มันเป็นการอัปเกรดไปใช้เครื่องซักผ้าอบผ้าแบบอุตสาหกรรมไปเลย
อ๋อ เกรดอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็จะทนกว่าซักได้เร็วกว่าเครื่องตามบ้านเยอะเลย
ถังใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ ซักผ้านวมได้
ถูกต้องค่ะซักผ้านวมสบายๆ มีเครื่องอบให้เสร็จในที่เดียว แถมส่วนใหญ่เปิด 24 ชั่วโมงอีก
โอ้โห ครบวงจร
ค่ะ อันนี้คือแก้ปัญหาให้คนทำงานเลิกดึก หรือพวกนักศึกษาได้ตรงจุดมากๆเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่ามันแก้ pain point ได้จริง ๆ ทีนี้ถ้ามองในมุมคนอยากลงทุนบ้างล่ะครับ รูปแบบธุรกิจมันเป็นยังไง การลงเงินผลตอบแทนที่พอจะหวังได้
ก็จะมีทางเลือกหลักๆ 2 ทางนะคะ คือแบบแรกลุยเองหมดเลย
ทำเองหมด
ใช่ค่ะ หาทำเล ซื้อเครื่องติดตั้งระบบจัดการเองทุกอย่าง กับอีกทางคือซื้อแฟรนไชส์
อ๋อ แฟรนไชส์
ค่ะ ก็คือจ่ายค่าธรรมเนียม ได้แบรนด์มา ได้การสนับสนุนต่างๆ จากบริษัทแม่ อันนี้อาจจะช่วยลดความเสี่ยงสำหรับมือใหม่ได้ค่ะ
ถ้าเลือกทางแรกล่ะครับ สร้างแบรนด์เอง ลุยเอง ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับหลักๆ เลย
หลักๆ เลยนะคะ ก็หนีไม่พ้นค่าเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านี่แหละค่ะ ที่แนะนำว่าควรเป็นเกรดอุตสาหกรรมอย่างที่บอกไปเนาะ
ครับ
เพื่อความทนทาน ราคาต่อเครื่องก็อาจจะเริ่มที่หมื่นกลางๆขึ้นไป
ครับผม แล้วก็มี
ค่ากล่องหยอดเหรียญหรือบางทีก็เป็นระบบจ่ายเงินอื่นๆนะคะ เดี๋ยวนี้มีหลากหลาย ควรเลือกระบบที่ป้องกันการงัดแงะดีๆหน่อย
อ๋อ เรื่องความปลอดภัยสำคัญ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ค่าเช่าทำเล
ทำเล ทำเลทอง
ใช่ค่ะ ต้องใกล้ชุมชน หอพัก คนอยู่เยอะๆ เดินทางสะดวก มีที่จอดรถได้ยิ่งดีเลยค่ะ
ครับ แล้วมีค่าอะไรอีกบ้างครับ
ก็จะมีค่าติดตั้งค่ะ ระบบน้ำ ระบบไฟต่าง
ครับ พวกสาธารณูปโภค
ๆ ค่ะ แล้วก็ค่าดำเนินการค่าน้ำ ค่าไฟ อันนี้เป็นต้นทุนหลักเหมือนกัน มีตัวอย่างคำนวณคร่าวๆว่าเครื่อง 8 โล ซักครั้งหนึ่ง ต้นทุนน้ำไฟอาจจะราวๆ 3-4 บาทประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็พวกค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่ะ ค่าซ่อมบำรุง อินเทอร์เน็ตให้ลูกค้าใช้ กล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ละค่ะ
โห ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องสำคัญเลยการคืนทุน พอมองเห็นภาพไหมครับว่ามันเร็วช้าแค่ไหน
เรื่องคืนทุนนี่ มันขึ้นกับปัจจัยเยอะมากๆค่ะ หัวใจหลักจริง ๆ คือจำนวนลูกค้ากับทำเลเลย
ครับ ลูกค้าต้องเยอะ
ใช่ค่ะ มีตัวอย่างคำนวณแบบง่าย ๆนะคะ สมมุติว่าถ้าเรามีลูกค้าสักวันละ 10 คน เก็บค่าบริการครั้งละ 40 บาท หากต้นทุนน้ำไฟไปก็จะพอเห็นกำไรต่อครั้งอยู่บ้าง
ครับ
ทีนี้ถ้าลงทุนเครื่องไปสมมติเครื่องละ 30,000 พร้อมติดตั้ง ก็ต้องมาคำนวณดูว่าต้องได้กี่ครั้งถึงจะคุ้มทุน แต่ตัวเลขนี้มันแกว่งมากนะคะ บางแผนธุรกิจที่เขาลงทุนใหญ่ ๆ เป็น 2-3 ล้านบาทเนี่ย ก็อาจจะตั้งเป้าคืนทุนไว้ที่ 3 ปี 4 ปี มันแล้วแต่สเกลแล้วก็การตั้งราคาด้วยค่ะ
เข้าใจครับ มันมีตัวแปรเยอะจริง ๆ แน่นอนว่าทุกธุรกิจก็ต้องมีความท้าทายเนาะ แล้วสำหรับร้านสะดวกซักล่ะครับ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม
มีหลายด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการแข่งขัน
อ้อคู่แข่ง
ใช่ค่ะ ตลาดโตเร็ว คู่แข่งก็เข้ามาเยอะ โดยเฉพาะแบรนด์แฟรนไชส์ใหญ่ ๆ ที่เขาขยายเร็วมาก
ครับครับ
2 คือคุณภาพเครื่องค่ะ นอกจากทนแล้วพวกระบบฆ่าเชื้อ เทคโนโลยีเสริมอื่น ๆ เช่น จ่ายเงินผ่านแอปได้อะไรแบบเนี้ยก็สร้างความต่างได้
ครับ ความน่าเชื่อถือของเครื่องสำคัญ
สำคัญมากค่ะ 3 คือความปลอดภัย เรื่องงัดแงะตู้หรือแอบมาใช้ไฟฟรี
อืม ปัญหานี้มีจริง
ใช่ค่ะ กล้องวงจรปิดก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายคือการบำรุงรักษาค่ะ เครื่องมันทำงานหนักเนาะปัญหาจุกจิกมันก็มีได้ การรู้วิธีแก้เบื้องต้น หรือมีแผนดูแลเชิงป้องกันไว้ก็จำเป็นค่ะ
ครับ เราคุยกันมาตั้งแต่ภาพรวมตลาดทำไมมันโต การลงทุน ความท้าทาย ถ้าจะสรุปภาพรวมทั้งหมด อะไรคือหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้ครับ
โดยรวมนะคะ ธุรกิจนี้มันมาจากการตอบสนองไลฟ์สไตล์คนเมืองจริง ๆ ค่ะ แม้จะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มแรกค่อนข้างสูง แต่ก็มีโอกาสสร้างรายได้เข้ามาเรื่อย ๆ ได้ กุญแจสำคัญจริง ๆ ก็คือ 1. ทำเลต้องใช่ 2. เครื่องจักรต้องมีคุณภาพตอบโจทย์ลูกค้า และ 3. ระบบการจัดการร้านต้องดีค่ะ ทั้งความสะอาด ความปลอดภัย แล้วก็การดูแลเครื่องให้พร้อมใช้งานเสมอ
เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ ครับ วันนี้ก่อนจะจากกัน มีมุมมองอะไรทิ้งท้ายให้เราไปคิดต่อกันไหมครับ
อืม มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือร้านสะดวกซักเนี่ยมันจะหยุดแค่เป็นที่ซักผ้าหรือเปล่า ลองมองไปข้างหน้า พื้นที่ตรงนี้อาจจะมีศักยภาพเป็นเหมือนฮับเล็กๆ ของชุมชนได้ไหม
อ๋อ เป็นศูนย์กลางย่อม
ใช่ค่ะ อาจจะเพิ่มบริการอื่นเข้าไป เช่น มีที่นั่งรอดีๆ มี Wi-Fi แรงๆ มีตู้ขายของอัตโนมัติ หรือบริการเสริมอื่นๆ ที่มันตอบโจทย์คนแถวนั้นมากขึ้นก็ได้นะคะ
ๆ น่าสนใจมากครับ เป็นไอเดียต่อยอดที่ดีเลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ